สวัสดีค่ะ พบกับห้องเรียนครูกุ๋ยนะคะ คลิปนี้ครูกุ๋ยจะมาสอนวิชาภาษาอังกฤษในเรื่อง number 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 คืออะไร เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ Number เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ N U M B E R อีกรอบหนึ่งนะคะ N U M B E R อ่านว่า number number แปลว่า ตัวเลข เรามาฝึกนับเลขกันก่อน เด็กๆนับไปตามคุณครูนะ เริ่มกันที่เลขศูนย์ เลขศูนย์ไม่มีค่า เริ่มนับกันเลยค่ะ ศูนย์แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ สิบ ต่อไปเราจะมาฝึกอ่านคำศัพท์เป็นภาษาอังกฤษกันนะคะ ตัวเลข หนึ่งถึงสิบ ค่ะ
One, one.
หนึ่ง
Two, two.
สอง
Three, three.
สาม
Four, four.
สี่
Five, five.
ห้า
Six, six.
หก
Seven, seven.
เจ็ด
Eight, eight.
แปด
Nine, nine.
เก้า
Ten. Ten.
สิบ
หลังจากที่เรานับเลขหนึ่งถึงสิบไปแล้ว และเรียนรู้คำศัพท์ one to ten เป็นภาษาอังกฤษไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเรียนเลข สิบเอ็ดถึงยี่สิบ เดี๋ยวเราไปนับเลขกันเลย เริ่มที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และยี่สิบ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ไปกันเลยค่ะ
Eleven. Eleven.
สิบเอ็ด
Twelve. Twelve.
สิบสอง
Thirteen. Thirteen.
สิบสาม
Fourteen. Fourteen.
สิบสี่
Fifteen. Fifteen.
สิบห้า
Sixteenth. Sixteenth.
สิบหก
Seventeen. Seventeen.
สิบเจ็ด
Eighteen. Eighteen.
สิบแปด
Nineteen. Nineteen.
สิบเก้า
Twenty.
หลังจากที่เราเรียนรู้คำศัพท์ตัวเลขเป็นภาษาอังกฤษไปแล้วนะคะ คุณครูมีการบ้านท้ายบทเรียนก็คือ ให้เด็กๆจดบันทึกคำศัพท์และตัวเลขลงในสมุดของตนเอง จากนั้นให้โยงเส้นจับคู่ เหมือนตัวอย่างข้อแรกนะคะ S I X six แปลว่า หก เด็กๆก็โยงเส้นจากคำว่า six มาที่เลข หก ดังนี้นะคะจากนั้นเด็กๆก็ถ่ายภาพระหว่างการทำการบ้านและภาพผลงานที่เสร็จแล้วส่งมาที่ไลน์ของคุณครูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See you again next time. Goodbye ค่ะ